ปกติมีแต่คลิปไปเช่าพระนะครับ วันนี้มาปล่อยพระกันบ้างนะครับ วันนี้น้องเดินทางจากกรุงเทพนะครับ เพื่อมาเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนกับผมนะครับ วันนี้ว่ากันที่หลักแสนเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการปล่อยพระวันนี้กันนะครับ ว่าจะปล่อยได้กี่รายการครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้น้องปูก็มาจากกรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะมาเช่าพระเนื้อทองคำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้องจะได้พระกี่รายการนะครับ แล้วก็มูลค่าราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยเอาพระมาให้น้องดู ก็จะเป็นเหรียญปัดตาลทองคำกับเหรียญพรมเนื้อทองคำนะครับ ลองดูก่อน ส่องดูใช่ไหม แต่พระสวยรับประกัน
ใช่
ไม่มีอะไรสมบูรณ์ดี ลองดูดูอันนี้บิดไปละ
พี่ชนะจน
เผื่อจะเอาอะไรไปออกได้เหรียญเข็มฉีดยา
อย่างชนะจนเท่าไหร่พี่กัน
เอาไปคู่ไหมเนี่ย
โอ้
คู่สองพันกับเหรียญกับอะไรนะหล่อสี่สี่
สองพัน
นี่เหรียญเข็มฉีดยาอ๋อออกจากนู่นมาตั้งแต่สี่โมงเนี่ยเนาะน้องมาตั้งแต่สี่โมง
สี่โมง
สี่โมงแต่ว่าฝนตกด้วย
ฝนตก ใช่
นี่มาบุกถึงบ้านเลยนะครับเดี๋ยวดูวันนี้โดนน่าจะโดนหนักอยู่
มีชนะจนแดงไหม
ฮะ
ชนะจนยาแดง
มี
ดูหน่อย
อ้าวมีอยู่ไม่ใช่เหรอปูอะ
เอาไปเติมเลย
เอาไปเติม นี่ไงเหรียญใหญ่ๆไม่ค่อยชอบซื้อเหรียญกลม
อันนี้ได้เท่าไหร่พี่กัน
มันชุดเดียวกับรอบนั้นวะจะแพงอะดิอย่าเลยปูเนี่ยพี่ต้องไว้ขาย
อืม
ซื้อพี่อาร์มมาสิบกว่าสองห้า
ละมุนนะพี่
มนอันนั้นเหรอสิบเจ็ดได้ไหมมนได้อยู่มั้งนะว่า
สิบห้าได้ไหมพี่
ห้าน่าจะเท่าทุนเอาอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวได้เฉลี่ยไปให้ชนะจนเอาไหมทองแดงเหรียญพวกนี้มีมุมป่ะนี่ไงเออลืมแนะนำเลยลืมนำเหนอเลย
ออกมาใหม่อ่ะพี่
มาใหม่มาใหม่
ล็อกเก็ต
นี่
อะไร
ก็ <coughs> ซื้อมาสี่สิบเอาสี่สองได้ไหมบางๆเออสี่สองสี่สิบสอง
ได้ ได้ฮะสี่สอง
ได้ได้อยู่ได้อยู่ชักเงิน ล็อกเก็ตโล่นะครับประสบการณ์ รุ่นเดียวกับยิงไม่เข้าปีห้าสามอ่านะครับ สี่สอง ไม่ใช่แนวอ่ะ
ไม่ใช่แนว
พอปาน
อ๋อองค์นี้
แต่นิดเดียวนะเหมือนไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่
อืม
ได้เท่าไหร่พี่
สามสิบสามไม่ปู ไม่แพงนะ เนื้อเงินนะเว้ย
สามสิบ
สามสิบขาด นี่ไงจะได้ลงตัวกันนี้
ก็คนนี้
สี่รายการนะ
ใช่ยาเขียวอะ
อ่ะลองดูเผื่อจะเอาอะไรเพิ่มนี่ไงเหรียญเนี้ย เหรียญหายากกันเนี่ย เห็นเซเอ็มถามมาอยู่
ยาเขียวเท่าไหร่พี่กัน
โอ้ซื้อมา กลัวปูจะเหนื่อยปะ สี่สามไหม
ยอมเลย
ยอมไม่มันซื้อมาบางอันมันก็ซื้อมาแพง
ใช่
แล้วแต่อัน พวกนี้ทองคำ
ตัดชิดนะพี่
ตัดชิดเอาแบบดีๆเลยนะเอาบางๆพันสอง ได้โย
หนึ่งพันแล้วกัน
กระถินไม่เอาอ่ะถินสี่เจ็ดอ่ะ
ขอพันหนึ่งแล้วกัน
เนื้อเงินอ่ะ
กลมๆ
ไม่แพง เนื้อเงิน อ่ะดูว่ามีอะไรเพิ่ม
ก็ ก็ประมาณนี้
นี่ถินลูกอม
อมเสือเท่าไหร่พี่กัน
สี่พัน สี่พันได้มีมุม บางอันก็แล้วแต่ทุนนะครับบางอันก็อาจจะ มีมุมบ้างไม่มีมุมบ้างแล้วแต่ซื้อมาแพงหรือเปล่า จะเอาเพิ่มก็ค่อยมาเติม
ได้พี่
ได้ เอาไปออกก่อนก็ได้
แล้วก็มี อันนี้สี่พันเหรอพี่
อืมได้สี่พันปูไม่แพงหรอก
น่าจะประมาณนี้
ให้ครบให้ครบแสนห้าไหม
ต้อง save save ตังค์ไว้หน่อยช่วงนี้
เผื่อเผื่อไว้ช้อนซื้ออะไรนะ
เผื่อไว้ทำคอนโดหน่อย
อ๋อ กูผ่านเลยเรียบร้อย
เรียบร้อยก็เข้าอยู่สิ้นเดือนแหละ
ก็จะเป็นชุดนี้นะครับที่น้องเช่าไปวันนี้ เหรียญทองคำสององค์นะครับแล้วก็มีล็อกเก็ตฉากเงินหนึ่งองค์ตัดชิดเนื้อเงินลูกอมเสือเนื้อเงินพ่อปานเนื้อเงินนะครับแล้วก็ เหรียญ มนมหาการนวะหน้าเงิน แล้วก็เหรียญปีสี่สิบเนื้อเงินอีกหนึ่งองค์อ่ะเดี๋ยวคิดตังค์กันดู ว่าเท่าไหร่
ได้
สามพันสามพ่อปานอันนี้สี่พันสอง อันนี้ห้าพันสองชิ้น
ใช่
ห้าพัน แสนกับ ไม่มีอะไรเศษเศษเลยวะเนี่ย
เก้าพันห้า
แสนหนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยบาท
ปกห้าร้อยได้ไหมพี่
อันนี้ห้าร้อยไปเนี่ย
ถ้าปกอะ
อืมปกมันนวะ <laughs> เออเนื้อนวะ ชนะจนคู่ไปเลย
สิบ
สิบเท่าไหร่ สิบแปดไป โหเหลือนี้สามร้อย
สาม
ได้อยู่อ่ะปูมีกินแน่อันนี้ขายอยู่ประมาณหกเจ็ดร้อย ค่าน้ำมันพอดี เอาไง
ลองดู
<laughs> แล้วจนพันห้าไม่โดนเหรอ
อยากโดนอยู่ ถ้าเฉลี่ยพันห้า
เออถ้าถ้าถ้าเอาคู่ไหมล่ะสิบแปด
ถ้าเฉลี่ยอันนี้ต้องพันอันนี้พันสี่อันนี้ต้องเพิ่มทุนหน่อย
ก็แล้วแต่เราไปคำนวณหรือจะเอาคู่เอาคู่เอาพันแปด ก็เหมือนเราขายชนะจนอันนี้เป็นกำไร แล้วแต่ลองคำนวณดู อ่ะคำนวณดูก่อน เดี๋ยวน้องคำนวณดูก่อนนะครับ ไง <laughs> ลังเล ได้อยู่ก็ตกเท่าไหร่เอง สบาย
สิบเจ็ด
ผมจะจะต่ออีกร้อยหนึ่ง
ต่อ พอมีมุมเลยพี่สิบเจ็ด
<laughs> อ่าโอเค
ได้ได้ จะไม่
เป็นลบไปร้อยหนึ่งนะ เป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ปูมือสั่นเลยวะเฮ้ย ชาวพระหลักแสนครั้งแรกวะเนี่ย
โอนนะ ครั้งแรกเลยเนี่ย
<laughs> ครั้งแรกชาวพระหลักแสน มือสั่นมีมือสั่นสแกนหน้า
อ๋อต้องยอม
ได้น้องก็โอนมาแล้วนะครับเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับยังไงขอบใจมากนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ได้ได้ ได้ครับ
ก็อันนี้ก็เป็น อี พี ที่น้องมาบุกถึงบ้านนะครับแล้วก็ได้เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนไปแสนกว่าบาทนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมีพระอะไรมาแบ่งปันหรือว่ามารีวิวให้ชมกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.